จุดเด่นและความแตกต่างจากอุปกรณ์ที่มีอยู่ก็จะเป็น 1. ระบบไร้มอเตอร์ เราพัฒนาอุปกรณ์นี้โดยไม่ใช้ระบบมอเตอร์ เพื่อเพิ่มความเรียบง่ายและลดความซับซ้อนในการฝึก โดยจะเน้นการเคลื่อนไหวแบบธรรมชาติ ซึ่งอุปกรณ์นี้จะเป็นการขยับเคลื่อนไหวด้วยผู้ป่วยเอง ซึ่งจะเป็นในลักษณะของการขยับเคลื่อนไหวของแขนสองข้างไปพร้อมกันแบบสมมาตร 2. การนำแขนข้างแข็งแรงกว่า ช่วยแขนข้างอ่อนแรงขยับเคลื่อนไหว ด้วยระบบชดเชยแรงโน้มถ่วง และการใช้สปริงบวกกับกลไกส่งผ่านแรง ผู้ป่วยก็จะสามารถใช้แขนข้างที่แข็งแรงกว่า ช่วยแขนข้างอ่อนแรงในการขยับเคลื่อนไหวไปพร้อมกันทุกทิศทาง ซึ่งในการเคลื่อนไหวนี้ สามารถทำให้ผู้ป่วยนั้นกระตุ้นแขนข้างอ่อนแรงให้มีการขยับเคลื่อนไหวได้ ทำให้ข้อต่อไม่ติดไม่ผิดรูป อีกทั้งการฝึกลักษณะแขนสองข้างพร้อมกันนั้น ก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว รวมถึงการประสานสัมพันธ์การใช้งานของแขนสองข้างอีกด้วย ซึ่งจะเป็นจุดเด่นและความแตกต่างจากการฝึกแขนข้างเดียว 3. ระบบตรวจจับการออกแรงและการเก็บข้อมูล มีระบบตรวจจับการออกแรงด้วยเซ็นเซอร์ load cell 3 แกน บริเวณมือจับทั้งสองข้าง ซ้ายและขวา เพื่อใช้ในการรับแรง และส่งข้อมูลประมวลผล และแสดงผลผ่านหน้าจอขณะทำการฝึก สามารถนำข้อมูลมาประเมินพัฒนาการในรูปแบบของกราฟการออกแรง ข้อมูลของจำนวนครั้งต่างๆ อีกทั้งยังสามารถเรียกดูวิดีโอการเคลื่อนไหวในทุกท่าทางและทุกครั้งของการฝึกได้อีกด้วย 4. หน้าจอแสดงผลการออกแรงแบบเรียลไทม์ อุปกรณ์นี้มีหน้าจอที่แสดงผลการออกแรงแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้ป่วยเห็นพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของตนเองขณะทำการฝึกและภายหลังการฝึกได้ รวมถึงนักกายภาพบำบัดยังสามารถให้คำแนะนำในการออกแรง การเคลื่อนไหวและปรับการฝึกได้ตลอดการฝึกอีกด้วย 5. โครงสร้างระบบกลไกที่ครอบคลุมการเคลื่อนไหว อุปกรณ์สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ครอบคลุมท่าทางการเคลื่อนไหว และสามารถเคลื่อนไหวได้ทั้ง 3 ระนาบ โดยมีการออกแบบกลไกและใช้หลักการของสปริง เพื่อให้น้ำหนักที่ตำแหน่งมือจับนั้น มีน้ำหนักที่เบาขึ้น ทำให้เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น